Revo เกียร์ออโต้ตัวท็อปเข้าใหม่ครับ คันนี้เป็นตัว 2.4 รุ่น G นะครับ ปี 2018.19 ได้เกียร์ออโต้มาพร้อมแคดดี้บอยสวยๆนะครับ ไมล์แค่ 60,000 เท่านั้นนะครับ คันนี้รถยังไม่ได้ปรับสภาพ เดี๋ยวคลิปนี้ผมพาชมสภาพดิบสภาพแรกรับ นี่ดูภายในกันก่อนนะครับ ภายในสภาพสวยมากนะครับ ได้เป็นเบาะหนังนะครับ แล้วก็ตัวท็อปสุดนะออแถว 2 นะครับ มีแอร์ให้เรานะครับผม ได้เกียร์อัตโนมัตินะ ขับง่ายๆสบายๆนะครับผม คันนี้ราคา 589,000 นะ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 1,600 บาทนะฮะ ใครสนใจชมคลิปนี้ให้จบ ได้ชมสภาพดิบสภาพแรกรับกันเลยครับ สวัสดีครับ ผมบอยเพชรยนต์ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในช่องบอยรถกระบะมือสองนะครับผม คลิปนี้ผมมีรถเข้าใหม่นะครับ เพิ่งเข้ามาเมื่อวานนี้เองนะครับ เป็นตัว Toyota Hilux Revo นะ 2.4 รุ่น G Prerunner กระบะยกสูงเกียร์ออโต้นะครับ ปี 2018.19 สีบรอนซ์เงินสวยๆ แบบนี้เลยนะครับ วันนี้รีบมาถ่ายให้ได้ดูก่อน รถยังไม่ได้ล้าง ยังไม่ได้เอาไปสปาใดๆนะครับผมที่ต้องรีบถ่าย เพราะว่าคันนี้ไมล์แค่ 60,000 เท่านั้นนะครับ ถ้าไม่รีบถ่ายได้ดูกันเนี่ยรับประกันไปไวแน่นอน ใครหาอยู่นะครับ ดูคลิปนี้ให้จบแล้วก็รีบติดต่อเข้ามาได้เลย เบอร์โทรนะฮะ 083-131-8826 เบอร์นี้ add ไลน์นะฮะขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับผมใครอยากดูรถตัวจริง ตั้งอยู่ที่เพชรยนต์เสรีไทย 68 แยก 1 เข้ามาดูเข้ามาลองขับได้นะครับ แต่แนะนำติดต่อเข้ามาก่อนนะครับว่ารถคันนี้ยังอยู่หรือเปล่า เพราะว่าบอกได้เลยว่าไปไวแน่นอนนะครับสำหรับราคาเนี่ยอยู่ที่ 589,000 นะใครเครดิตดีจัดเต็มเอาไปเลยฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นแค่เดือนละ 16,000 บาทขออภัยครับ 1,600 บาท ไม่ใช่ 16,000 บาทนะสำหรับตัว Revo 2.4G นะครับตัวท็อปสุดปี 2018.19 เกียร์ออโต้คันนี้นะเดี๋ยวผมพาชมสภาพดิบกันก่อนเลยนะ สภาพแรกรับนะแต่ต้องขออภัยด้วยมันมีฝุ่นไปบ้างเล็กน้อยนะฮะพอรถเพิ่งเข้ามาใหม่ ดูกระจังหน้าเนี่ยสวยเลยนะฮะเป็นสีดำตัดโครเมียม ไฟหน้าได้เป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะครับสำหรับตัวท็อปนะลูกแก้วใสๆแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ไฟเลี้ยวนะครับ built-in อยู่ในโคมเดียวกัน สภาพเขาสวยแล้วก็ใสเลยนะครับ ไม่มีรอยแตกรอยร้าว ไฟแท้เดิมจากโรงงานไม่ได้มีการเปลี่ยนนะฮะด้านล่างก็ในส่วนของไฟสปอตไลท์นะฮะก็มีมาให้ครบ ดูที่ผิวพรรณด้านหน้าโดยรวมนะ ถือว่าสวยมากคันนี้นะครับผม นี่คือสภาพดิบสภาพแรกรับเลยนะฮะรถยังไม่ได้เอาไปสปา หรือว่าเอาไปปรับสภาพใดๆนะไฟหน้าขวาสภาพสวยใสสมบูรณ์เช่นเดียวกันนะครับนี่นะฮะเหลี่ยมสันผิวพรรณคมๆสวยๆไม่มีบุบไม่มีลักยิ้ม ไม่มีผ่านการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะฮะไม่มีย้อมแมวขายแน่นอน ประสบการณ์มากกว่า 23 ปีในการคัดรถของทางบริษัทเพชรยนต์สบายใจได้นะฮะนี่ผิวพรรณตัวฝากระโปรง นะสวยๆใสๆแบบนี้เลย นี่เคาะไปแบบใสๆแบบนี้เลยสีเดิมโรงงานนะครับใครที่หาอยู่นะครับคันนี้ก็ได้มาพร้อมกับ Caddy Boy นะครับแต่บอกไว้ก่อนนะ Caddy Boy ถ้าใครไม่อยากได้ต้องการให้ถอดออกนะของเราถอดออกไม่มีค่าใช้จ่าย แต่ขออนุญาตแจ้งไว้ก่อน ราคาไม่ได้ลดลงนะ เพราะว่าราคาที่ตั้งไว้ไม่ได้บวกกับ Caddy Boy ไว้นะครับต้องบอกไว้ก่อนแต่ว่าเดี๋ยวเราถอดให้เก็บงานให้หรือว่าจะเอาเก็บไว้ใช้นะครับไว้แบบ ขนของนะครับช่วงนี้หน้าฝนนะครับกลัวเปียกก็ตัวนี้ก็ใช้ได้นะถือว่าตอบโจทย์นะเก็บไว้ก่อนก็ได้ไปถอดเองก็ได้เผื่อไปขายต่อนะฮะได้ทุนคืนมาบ้างนะครับ ล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับเป็นแม็ก17นะครับยางไม่ต้องพูดถึงยางเนี่ยเริ่มเสื่อมสภาพแล้วผมไม่ได้เช็คปียางนะเพราะว่าเดี๋ยวผมหายางเปอร์เซ็นต์นะเป็นยางเปอร์เซ็นต์แต่ว่าให้ปีใหม่ๆเอาไปแบบใช้งานได้ 3-4 ปีมีแน่นอนนะฮะเดี๋ยวผมหายางเปอร์เซ็นต์ปีใหม่เปลี่ยนให้นะฮะผิวพรรณด้านข้างฝั่งนี้ก็นะคมสวยไม่มีรอยบุบไม่มีลักยิ้ม กระจกมองข้างนะครับพร้อมฝาครอบโครเมียมมาพร้อมไฟเลี้ยวปรับพับไฟฟ้าได้นะครับชายบันไดก็สีดำด้าม นะสภาพสวยเลยนะ มือจับประตูเป็นแบบโครเมียมแบบนี้ นะเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูด้านใน เบาะฝั่งผู้ขับขี่นะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับเป็นเบาะหนังสีดำสภาพสวยมากนะครับเบาะก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์ ตะเข็บเดินด้ายต่างๆครบถ้วนสมบูรณ์นะครับไม่มีรอยฉีกไม่มีรอยขาดนะ เช้านี้น่าจะได้คิวไปปรับสภาพนะนี่ครับรถ รอเอาเข้า QC นะครับแต่ไม่ต้องห่วงนะครับพวกเราทุกอย่างนะครับของเราต้อง QC ก่อนนะทุกคันเนี่ยสบายใจได้เรามีทีมช่าง QC รถนะปรับสภาพรถให้ เนี่ยครับดูที่แผงประตูนะครับแผงประตูสภาพสวยไม่มีช้ำ Sportman Art นะครับอยู่ครบสวยงามแนวซีลซิลิโคนแนวตรงสวยๆแผงกั้นประตูตรงนี้ตกแต่งด้วยวัสดุหนังบุนุ่มตะเข็บด้ายต่างๆครบถ้วนสมบูรณ์กระจกเป็นระบบไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับนะติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานนะครับเป็นฟิล์มของไฮคูล ซอกด้านแก้มนะครับน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะซอกแห้งๆแบบนี้ ตามจุด mark สีแต้มสีจากทางโรงงานอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์พวงมาลัย multifunction นะครับรับสายวางสายได้นะครับผมปรับระบบเครื่องเสียงที่พวงมาลัยได้ เลขไมล์แค่ 60,000 นะคะเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทเครื่องดูเลขไมล์ณปัจจุบันกัน นี่กราฟิกขึ้นมาค่อนข้างสวยงามเลยครับกราฟิกนะ นะครับตอนนี้ไมล์อยู่ที่ประมาณ 65,000 กิโลไมล์น้อยมากปี 18 นะรถปี 18 ปลายปีก็วิ่งเฉลี่ยปีนึงเนี่ยประมาณหมื่นกว่าโลเองนะฮะใครอยากได้รถสวยๆไมล์น้อยๆเนี่ย ผมไม่อยากให้พลาดคันนี้เลยนะครับรีบติดต่อเข้ามาเถอะนะครับผมรับประกันอยู่ไม่นานนะรีบถ่ายสภาพดิบสภาพแรกรับให้ดูก่อนนะขืนไปรอรถปรับสภาพเสร็จรับประกันไปก่อนแน่นอนนะครับ เนี่ยครับดูที่ คอนโซลแดชบอร์ดด้านบนสีไม่มีซีดไม่มีจางดูแลดีนะคันนี้ก็ได้หน้าจอ 7 นิ้วมาพร้อมกล้องมองหลังนะครับแล้วก็มาพร้อมระบบนำทาง Navigator ให้ด้วยนะครับผม ตัวแอร์เป็นแบบดิจิตอลนะฮะเซตอุณหภูมิเป็นแบบออโต้ได้ส่วนตัวเกียร์นะครับได้เกียร์อัตโนมัตินะครับแบบ 6 speed สามารถใช้ปัดเข้าหาตัวนะครับปรับเป็นแบบ manual ได้แล้วก็มาพร้อม Eco แล้วก็ Power Mode นะฮะใครเอาขวดนะฮะกระทิงดองเอาไว้ตรงนี้นะครับผมไม่ได้ทิ้งนะ เข้ามาใหม่จริงๆนะฮะเมื่อวานน่าจะมีช่างเอาขับเข้ามาแล้วก็ไม่ได้ทิ้งขวดกระทิงดองนะฮะ นี่ครับดูซอกประตูนะหัวน็อตคมๆสวยๆแบบนี้ จุดแปะสติกเกอร์แนบสนิทเรียบเนียนนะไม่มีรอยแกะเกาไม่มีรอยโดนสาดสีนะฮะ นะแต่ว่าต้องขออภัยอีกรอบนึงนะฮะรถคันนี้ผมถ่ายสภาพดิบจริงๆมันฝุ่นเยอะนิดนึงนะครับยังไม่ได้ปรับเอาไปปรับสภาพหรือว่าไปสปาใดๆเบาะด้านหลังนะสภาพสวยนะนี่นะตัว G เนี่ยจะได้เป็นเบาะหนังแล้วนะครับไม่เหมือนตัว E ตัว E เป็นเบาะผ้า ใครที่อยากได้เป็นรถครอบครัวใช้นั่งในครอบครัวเนี่ยคนนั่งแถว2สบายๆเนี่ยเบาะหนังเนี่ยนั่งสบายกว่าเบาะผ้าอยู่แล้ว นะครับแล้วก็มีแอร์แถว2ให้ นะคนแถว2ไม่ต้องกลัวร้อนแล้วส่วนใหญ่รถกระบะนะแอร์แถว2เนี่ยไม่ค่อยมีจะมีให้เฉพาะตัวท็อปคันนี้ก็ได้ตัวท็อปเลยนะครับมีแอร์แถว2ให้ราคาเนี่ยก็ถือว่าห่างกับตัว E ไม่เยอะนะครับจัดตัวท็อปไปเลยนะฮะ คันนี้ก็ไมล์แค่60,000 589,000นะฟรีดาวน์ผ่อน 10,600 บาท ดูที่แผงประตูฝั่งนี้นะสภาพสวยนะไม่มีช้ำสังเกตรูสปอร์ตเมนอาร์ตต่างๆอยู่ครบถ้วนซีลซิลิโคนแนวตรงสวยๆเลยนะครับ แม็กเดิมโรงงาน4ล้อนะครับเป็นแม็กจากทาง Toyota 4ล้อนะครับขอบ17สัญลักษณ์โลโก้ Prerunner นะครับเป็นตัวยกสูงซึ่งมาพร้อมกับ Carry Boy แบบนี้เลยนะครับ Carry Boy ติดก็ได้ถอดก็ได้นะครับผมยินดีนะครับผมเดี๋ยวเราดูแลให้ของเรานะครับรถปรับสภาพพร้อมใช้งานนะครับต้องการให้แก้จุดไหนเพิ่มเติมแจ้งได้เลยนะครับผมยินดีนะครับผม ด้านท้ายนะครับของเขาจะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะให้อีก2จุดนะครับโลโก้ทุกตัวอักษรนะมาแบบครบๆสัญลักษณ์ Hilux G แล้วก็ Revo ไฟเบรกไม่มีรอยแตกรอยร้าวสภาพสวยสมบูรณ์ นะมือจับฝาท้ายนะเป็นแบบโครเมียมตัวกล้องมองหลังติดอยู่ตรงนี้นะฮะไฟเบรกรุ่นที่3มีมาให้ครบถ้วนนะคันนี้ก็ออกรถมาจากตัว K Motor เลยนะครับนี่ ไฟเบรกสภาพสวยไม่มีรอยแตกรอยร้าวเดี๋ยวเช็คในส่วนของตัวด้านในกันนะครับ ตัวนี้ก็มีแม็กไลเนอร์มาให้ด้วยนะครับ ก็คือถ้าเกิดแบบถอดตัว บางทีเนี่ย บางคันมี Carry Boy แต่ว่าข้างในเนี่ยเขาไม่ได้มีติดแม็กไลเนอร์มาให้นะครับแต่คันนี้ก็มีแม็กไลเนอร์มาให้ด้วย นะฮะดูสภาพตัวแม็กไลเนอร์ก็ โดยรวมผมก็ถือว่าสภาพโอเคนะเดี๋ยวเอาไปล้างนะครับมันร่องรอยการใช้งานหนักนี่แทบไม่มีเพราะว่า ส่วนใหญ่แล้ว4ประตูเนี่ยไม่ค่อยบรรทุกมันไม่ค่อยจะบรรทุกหนักนะส่วนใหญ่ที่ผมเจอเนี่ยไม่ค่อยจะบรรทุกหนักเน้นขนคนมากกว่าแล้วก็บรรทุกบ้างเล็กน้อยนะครับยิ่งมีแบบ Carry Boy เนี่ยเขาไม่ได้เป็นแบบขนของใหญ่ๆหนักๆอยู่แล้วนะ ผิวพรรณเหลี่ยมสันนะฮะด้านข้างฝั่งนี้ก็คมๆสวยๆสติกเกอร์ Prerunner นะแนบสนิทเรียบเนียนไม่มีรอยแกะเกา ซอกประตูฝั่งนี้นะครับแผงประตูเดิมนะครับไม่มีช้ำ นะติดฟิล์มสภาพฟิล์มก็สวยมากนะครับเป็นฟิล์มของไฮคูลสภาพพร้อมใช้งาน หัวน็อตซอกประตูนะฮะแห้งๆสวยๆแบบนี้นะครับ มาร์คสีแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์ไม่มีรอยแกะเกาไม่มีรอยถอดประตูเอาไปทำทรงทำสีรถไม่เคยผ่านการอุบัติเหตุหนักๆมานะฮะคันนี้ผมก็เช็คให้แล้วนะครับสภาพสวยนะครับผม สปอร์ตเมนอาร์ตอยู่ครบนะใครที่สนใจนะครับ ติดต่อให้ผมดูแลเคสก็โทรเข้ามาหาผม ให้ผมดูแลเคสได้นะครับผมเป็นที่ปรึกษาการขายของเพชรยนต์นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ผมเช็คเองนะครับ ดูเองกับมือนะครับรถทุกคันนะครับ พี่ๆได้ไปเนี่ยสบายใจแน่นอนนะครับผมรถทุกคันผมเช็คแล้วก่อนรีวิวก่อนนำลงช่อง นะรถเราเนี่ยมีเยอะแต่ว่า คันที่จะเอาลงช่องเนี่ยต้องเป็นคันที่เด็ดแล้วก็สวย แล้วก็คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะฮะเป็นตัว G แล้วก็ไมล์แค่ 60,000นะครับผมบอกได้ว่าไปไวแน่นอนนะครับไมล์60,000 ได้ตัว G ด้วย ราคา 589,000 นะ589,000 ถือว่าราคาดีแทบไม่ต่างกับตัวรุ่น E นะครับเราได้ตัวท็อปไปเลยสำหรับตัวนี้นะครับตัว G นะกับตัว Revo นะครับคันนี้นะฮะเดี๋ยวต่อไปนะฮะเดี๋ยวถัดมาเข้ามาดูในส่วนของรายละเอียดของห้องเครื่องกันบ้างนะครับ สำหรับตัวเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.4 ลิตร ไม่เคยผ่านการ แต่งเครื่องทำเครื่องใดๆนะครับเป็นเครื่องเดิมนะครับก็รถ นะของเราเนี่ยรถแต่งเครื่องเนี่ยเราไม่รับเข้ามาอยู่แล้วต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับก็เราตั้งธงไว้แล้วนะครับรถเนี่ยเราเน้นขายรถเดิม นะใครอยากได้รถเดิมเนี่ยก็ดูช่องผมไว้นะครับผมเน้นแต่รถเดิม นะครับแผ่นเพจตัวรถมกนะครับอยู่ครบตรงนี้นะครับผมนี่ ซอกด้านในนะครับหัวน็อตไม่เคยแกะไม่เคยขยับนะครับแล้วก็น็อตฝากระโปรงหัวน็อตคมๆสวยๆเนี่ยน็อตฝากระโปรงเนี่ยดูแล้วฝากระโปรงไม่เคยแกะทำสีหรือว่าโดนชนการยุบตัวหนักมานะครับสังเกตนะฮะรูระบายความร้อนคมๆแบบนี้เลยนะครับซีลซิลิโคนแนวตรงสวยๆแล้วก็สติกเกอร์หน้าสนิทเรียบเนียนนะไม่มีรอยแกะเกา ตัวนี้ฝากระโปรงเดิมนะครับปั๊มชัดเจนจากทางโตโยต้านะครับ ซอกน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับซอกด้านในหัวน็อตคมๆสวยๆนะครับผม คานแก้มซ้ายแก้มขวานะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์ไม่บิดไม่เบี้ยว นะครับดูจุดหัวน็อตไฟหน้าไม่เคยแกะไม่เคยขยับไม่เคยถูกขัน คานด้านหน้าของเขาเนี่ยตรงๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ดูรายละเอียดเนี่ยได้เดิมหมดสังเกตคานเนี่ยของเขาจะไม่มีเบี้ยวไม่มีการยุบตัวมานะครับหรือว่าการเปลี่ยนคานสีผิวคานหน้าซ้ายขวาจะสม่ำเสมอกันนะครับผมนะคันนี้ผมมองได้เลยว่าไม่อยากให้พลาดกันนะครับรีบถ่ายรีบรีวิวให้ได้ดูกันเดี๋ยววันนี้ได้ลงช่องนะใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับรับประกันไปเร็วแน่นอนนะครับกับไมล์แค่ 60,000 Hilux Revo 2.4 รุ่น G นะครับตัวท็อปสุดปี 2018.19 ราคา 589,000 นะใคร อยากออกรถคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 10,600 บาทนะฮะขอคนที่มีรายได้ 2 เท่าของค่างวดนะฮะหรือว่าประมาณ 22,000 บาท ซื้อคนเดียวจบได้แน่นอนนะฮะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจไว้ให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปรถกระบะสวยๆนะครับแล้วเดี๋ยวต่อไปผมจะมีอัปเดตรถครอบครัวมาด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ